โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ชาว Namningkung นะครับ โอเคก็ เออ วันนี้ครับก็จะมาแจ้งเรื่อง YouTube นะครับ ก็คือว่า เออ sub เรื่องที่ sub หายนะครับ โอเคนะฮะ ก็จริงๆ ถ้าถามผมลดไหมมันก็ลดนะฮะ ก็ลดอยู่ผมก็งงไอตอนกลางวันผมเปิดเข้ามา เฮ้ยทำไม sub sub ลดตั้ง เออสิบกว่า sub ผมก็งงครับ ผมไปทำอะไรผิดนะครับ ก็ เออกำลังจะพูดว่ากำลังจะพูดว่า เออผมทำอะไรให้ก็ อะไรก็ไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็กำลังจะคอมเมนต์ครับ แต่ว่าเออมาเห็นของคนอื่นครับ ก็ขออันนี้หน่อยครับ ก็เดี๋ยวจะเราจะมาอ่านกันเลยนะครับ เกี่ยวกับ YouTube มา YouTube เขาทำนะครับ โอเคก็นะครับ YouTube จะเริ่มจัดการกับจำนวน ตัวเลขผู้ติดตามของช่องต่างๆครับ ก็ตัวเลขผู้ติดตามก็คือเออ ผู้แบบคนติดตามเราอะฮะ โอเค ให้ถูกต้อง และเที่ยงตรงเหมือนอย่างจำนวนไลค์และวิว แล้วด้วยการลบบัญชี ที่ไม่มีการ ใช้งานออกจากการติดตามนะครับ ก็คือว่า เออบัญชีที่ไม่ใช้แล้วนะครับ ก็เออเขาจะทำการลบบัญชีออกนะครับ ก็เออรู้สึกว่า sub มันจะลดลงนะครับ โอเค คนที่ไม่ใช้บ่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะเข้า YouTube บ่อยนะครับ ก็ใช้อยู่เลยฮะ ก็เลยไม่โดนลบฮะ เออ นี่ไงฮะ subscription นะครับ เออของช่องต่างๆ ในวันที่ เออจะ <laughs> โอเค ก็ให้ดูภาพ โอเค อันนี้คือผมส่องภาพเอานะ ที่ไม่มีการใช้งาน โอเค ในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้นะครับ ก็ เจ้าของช่องอาจพบว่าจำนวนผู้ติดตามลดลง ไปบ้างนะครับ ก็เออผมก็ลดลงไปสักประมาณ สิบ กว่า sub นะครับ เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไอตอนแรกก็เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง sub มันมาลดมา สิบ กว่านะครับ แต่จะไม่มีผลกระทบต่อวิว วิวจะไม่ลดครับ โดยรวมของวิดีโอและบัญชีเรา เหล่านั้นนะครับ ก็เออคือว่า คือว่าเออเขาจะไม่เขาจะไม่ลบวิดีโอนะครับ ไม่ผลมีผลกระทบต่อวิวนะครับ วิวก็ไม่ลดนะครับ เออแล้วก็วิดีโอนะครับ นั่นไม่มี นั่นไม่ได้ถูกใช้งานอยู่แล้วก็ เออและเพราะบัญชีเหล่านั้น ไม่ได้ถูกใช้งานอยู่แล้วนะครับ โดยทาง YouTube กล่าวว่า การลบบัญชีผู้ใช้จากการติดตามแบบอนุอัตโนมัตินี้สามารถแก้ไขได้หากเกิดความผิดพลาดขึ้น ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็ นี่ครับที่มาที่มาจาก YouTube นะครับ โอเคนะครับ ก็นะฮะ แบบว่า Sub บางคนอาจจะลดไปบ้างนะครับ ก็อันนี้ก็ประกาศข่าวสารนะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ก็ขอจบคลิป